ยูกิดเด็กยูค่ะสวัสดีครับผมลูกพี่เมย์ครับ รายการ p o l c Talk รายการที่จะสรุปให้ทันทุกเหตุการณ์ไม่ว่าใครจะขึ้นจะลงใน Free Fire Poli Season 7 Presented by d t e a ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ oh. กลับมาอีกครั้งกับ Poli Talk ตรงนี้กับซีซั่น7ที่กำ oh. ลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ20 <N> <A> e อันดับในตารางคะแนนตอนนี้ทีมไหนอยู่ในอันดับไห <Wow. S 1> นบ้างค่ะเมจิอีสปอร์ตครับเก็บไปแล้ว250คะแนนกับ3บูย่าครับอนะีอารีนา189คะแนนเก็บไป3มบูย่าเช่นเดียวกันครับแชมป์เก่าของเรากับอีเวิร์ฟิ นครับ181คะแนนกับ4มูย่าเดลต้าเอ็178คะแนนครับอันดับ8คับ4 g d g 154คะแนนครับอันดับ9 ACX Evolution Esports ครับ141คะแนนและสุดครับอันดับ10 133คะแนนเท่ากับว่าหน้าแรกเนี่ย100คะแนนอัพไปหมดแล้วนะครับบางทีเนี่ยปาไป200แล้วด้วยนะตามมาด้วยอันดับที่11ค่ะ FW Esports ค่ะ133แต้มค่ะมังกรเกมเมอร์ค่ะ123แต้มนั่นเองค่ะ King of Gamer ครับ1 18แต้มค่ะอันดับที่14เต็มเอ็นเตอร์เทนเมนต์อันดับที่15แจสต a อะคาเดมีค่ะตามมาด้วยอันดับที่16นะคะอย่างเกมเมอร์สปุดปาการค่ะอยู่ที่73แต้มตอนนี้อันดับที่17คือ a ีมบูค่ะ71แต้มนั่นเองแล้วก็ตาม,มาด้วยลาลาลอยค่ะในอันดับที่18นะคะ68แต้มค่ะแล้วก็ p p พ h อในอันดับที่19 64แต้มและอันดับสุดท้ายยังคงเป็นนะคะ L.G.D.S. นั่นเองเพราะมีคะแนนอยู่ที่41แต้มค่ะและนอกจากตารา,างคะแนน20อันดับแล้วค่ะเราก็ ีกด้วยยเรีกได้ว่าเ,เป็น4ดาวลุ่งที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเค่ะเขาคนนี้มาพร้อมกับ m 7 9แบบเรียกได้ว่าเหมาสัมภารมาค่ะ Magic Esports ตเดนบูนั่นเองค่ะคิวไปทั้งหมดนะคะ48คิวค่ะแล้วก็ทำดาเมจไป28,428แดพัน่ อันดับ2อนะครับเมจิกสปอร์ตเป็นมือสไนเปอร์ประจำทีมก็สมิงครับเก็บไป38คิว18,326ดาเมจครับอันดับที่3ใน l e ด d e r b o r ดค่ะเรียกได้ว่าน้องใหม่มาแรงก็มาแรงจริงนะคะกับ e arena l i มิตนั่นเองค่ะ31คิว 2 22, 2 5 7 2เมจค่ะตามมาด้วยคนที่4ครับบอกเลยว่าเฉื่ฉายมาตั้งแต่ e d i t สคอร์ครับ NGX Deal ครับ 30Q 21,714ดาเมตรสดาวรุ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าพร้อมจะโลดแ่นในหลีของเราไปอีกน้นเลยทีเดียวแหละครับใกล้ที่จะเข้าสู่วิกที่3แล้ววิกที่4แล้วก็มีซีซั่นกันแล้วค่ะตอนนี้เราพอจะเริ่มเห็นแล้วนะคะว่ามีทีมไหนกันบ้างที่น่าสนใจและน่าจะเป็นนะคะทีมที่เข้าสู่รอบมิดซีซั่น ให้เลือกกันเล่นๆน,นะแต่ว่าไม่เอาต้นตารางค่ะเอาตั้งแต่อันดับ8ถึงอันดับ16พี่เมย์คิดว่าทีมไหนคะ เราต้องติด1ใน,น12อเนาะถึงจะเข้ามีซีซันนะครับ8ถึง16เนี่ย,ยอ่าผมแน่ๆแ,แหละผมมองว่า CGG ยังติดอยู่แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ King k ิง g of เ a ม e r อ l u คับครับแม้ว่าสัปดาห์แรกจะทำผลง,งานไม่ดีแต่ว่าสัปดาห์ที่2เห็นได้ชัดว่าการแก้เกมแล้วก็พัฒนาของฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะดีขึ้นผมคิดว่าเขายังเอาตัวรอดได้แล้วก็ยังสามารถพลิกกลับไปอยู่ในโซนของอันดับ 1- ถึง12เพื่อจะเข้ามีซีซันได้ส่วนตัวนะคะยูกิมองเป็นที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นทีมที่มมมมาาาให่่่นะแตววก็ีค แสดงความสามารถที่แบบเฮ้ยมันดูดีมากๆแถมยังปวดหลายๆทีมด้วยก็หวังว่าเขาจะเป็น1ใน12นะคะแล้วก็อีกทีมนึงก็คือ King o f f เ m m เมอ u ์ค่ะยังเชื่อว่าประสบการณ์นะคะที่เก็บมาตั้งแต่ซีซันแรกๆของพวกเขาจะทําให้พวกเขาสามารถเข้ามิดซีซันได้นั่นเองค่ะสัปดาห์ต่อตอไปสัปดาห์ที่3และ4เนี่ยมีความสําคัญมากก่อนจะถึงมิดซีซันสิ่ง <c oughs> ที่เรา คิดว่าจะได้เห็นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นการแก้เกมของเราทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็น a าร์เคโอจีเป็นต้น F อฟจบิแล้วก็ t เ Entertainment อาจจะมีการแก้เกมที่ดีขึ้นฟอร์มการเล่นที่พัฒนามากขึ้นนะ,นะครับส่วนทีมอื่นผมมองว่าถ้าไม่รีบปรับแผนเพื่อจะรอรับในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยอย่างทีมบนบนที่แข่งไปแล้ว NCX ซูสหรือแม้กระท e ั่งเออราณาที่อยู่อันดับ2เองก็ตามน,นะครับด้วยประสบการณ์ตรงนี้จะต้องดูว่าเขามีประสบการณ์มากพอและนิง่งพอกับการปรับแผนตลอดทั้งการเล่นในหลีหรือเปล่าถ้าอันดับล่วงลงไปในช่วงวิกสาวีคสี่อาจจะไม่ถึงมีซีซันก็ได้ลุ้นสนุกด,ดูมันแบบนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันค่ะกับการแข่งขันฟีไฟเออร์โปรลีซีซันเจ็ดพรีเซนต์เต็บายดีแท็กนั่นเองค่ะในยูทูบของเรากรีนาฟีไฟเออร์ไทยแลนด์ค่ะทุกคน ถาทิศเวลาหนึ่งทุ่มตรงนั้นเองจ้าและท่านผู้ชมทางบ้านครับอยากทราบอะไรเกี่ยวกับโปรลีของเราครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันเยอะๆไม่ว่าจะเป็น u ูทูบกรีน่าและฟีฟ่าดิสปอร์ตีเฮทน,นะครับทั้งแฟนเพจและ YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ค่ะยูกิเด็กเยู่วและลูบินม่ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่นะคะในโปรลีทอกัปตันตต่อไปเจษก็สวัสดีค่ะ